น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ การเบิกบุญโดยพระอาจารย์เกษม อาจินสีโล วัดป่าสามแยก อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อท่านพบว่าเวลาคนทำทานหรือทำบุญอะไรก็ตาม จะเกิดกระแสบุญสว่างวาบ รอบตัวของผู้ทำบุญ หรือทำทานนั้นในทันที ของนั้นหลุดจากมือเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ภายใน 3-5 วินาที กระแสบุญนั้นจะรวมตัวแล้วพุ่งขึ้นไปปรากฏอยู่บนสวรรค์ ตรงนี้ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกดี และตั้งมั่นอยู่ในบุญ และทำบุญทำทานตลอดเวลา ทำให้ได้กำลังใจในการทำบุญทำทานอย่างประหลาด เพราะรู้ที่มาที่ไปของการทำบุญในแง่หนึ่ง ทีนี้พอเราทำบุญหรือทำทานไปแล้วสักพัก จึงค่อยมากรวดน้ำอุทิศบุญ ผู้รับจึงไม่ได้รับ หรือได้รับก็น้อยมากๆ ท่านจึงสอนว่า พอของที่เราทำบุญหลุดจากมือเราปุ๊บ ให้เราอธิษฐานในใจเลยทันที ขอให้ทานหรือบุญนี้จงถึงแก่ ให้เจาะจงลงไป ถ้าระบุว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่มีฤทธิ์มีอำนาจมาก ก็จะอธิษฐานรับเอาบุญนั้นไปหมด พวกที่อยู่ต่ำลงมา เช่นผีปีศาจ เปรตอสุรกาย นาคครุฑคนธรรพ์ กุมภัณฑ์ ยักษ์ เทวดาชั้นต่ำๆ จะไม่ได้รับ เพราะกลุ่มนี้จะอยู่ใกล้ชิดเรามาก มีผลกระทบกับพวกเราได้ง่ายและมากที่สุด ที่เคยเป็นญาตินายเวรเราก็มาก รอรับบุญเราอยู่ และรอตามอาฆาตเราอยู่ก็มาก เราจึงควรอุทิศให้พวกนี้มากๆ ทีนี้เวลาที่เราจะขอเบิกบุญที่เราเคยทำไว้ ท่านได้ทดสอบดูแล้ว ให้ผู้เบิกบุญนึกอธิษฐานในใจว่า ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมา จงมาถึงแก่ ก็ปรากฏว่าไม่มีกระแสใดๆ มาเลย ท่านเลยให้นึกใหม่ว่า ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยทำมา จงถึงแก่ ก็ปรากฏว่ากระแสบุญในสวรรค์สะเทือนแล้ว แบ่งส่วนลงมาถึงผู้รับที่เราอุทิศให้จริงๆ และได้ผลบุญนั้นจริงๆ เช่นจากเปรต สมมุติอุทิศให้เปรตที่เคยเป็นญาติ ที่เนื้อหนังเปื่อยเน่า รับทุกขเวทนา ก็กลายสภาพเป็นวิญญาณผีที่สมบูรณ์ เหมือนคนปกติได้ พ้นจากภูมิเปรตทันที ดังนี้เหตุที่ให้นึกอธิษฐานในใจ ก็เพราะกระแสนึกคิดไปได้ไกลมาก ยิ่งสมาธิดีๆ นิ่งๆ กระแสจะยิ่งไปไกลทั่วทั้งสามภูมิได้เลย เชื่อไม่เชื่อก็รับฟังไว้ก่อนค่ะ ลองพิจารณาดู อย่าเพิ่งปรามาส ท่านที่สามารถสัมผัสภูมิอื่นๆ ได้ ลองทำดูว่าเป็นจริงอย่างที่หลวงพ่อท่านได้สอนหรือไม่ ได้เรื่องอย่างไรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ เพราะดิฉันเองก็สัมผัสไม่ได้ เพียงแต่ลองทำแล้วก็รู้สึกคล่องตัวขึ้น ถามว่าถ้าเบิกบุญมาใช้เรื่อยๆ บุญจะหมดไหม หลวงพ่อบอกว่ายังไงก็ไม่หมด เพราะผลบุญเพียงครั้งเดียวก็ออกมาหลายเท่าในโลกทิพย์ จนถึงขั้นไม่มีประมาณ ถ้าทำกับพระอริยะ นอกจากนี้ทำกับพ่อแม่ก็ได้ผลบุญมากเช่นกัน บุญในกิริยาวัตถุ 10 ประการ ระบุไว้ในข้อ 1 ว่า บุญสำเร็จได้ด้วยการแบ่งส่วนบุญให้แก่ผู้อื่น หมายความว่าในขณะที่เราเบิกบุญมาให้ผู้อื่นนั้น ในขณะเดียวกัน เราก็กลับได้บุญมาอีกทอดหนึ่ง ดังนั้นยิ่งอุทิศก็ยิ่งได้ค่ะ การเบิกบุญเก่าที่เคยสะสมมาแต่อดีตชาติมาใช้ บุญที่เราทำไว้แล้วมีมากมายที่สะสมอยู่ในสรวงสวรรค์ ทั้งที่ได้ทำไว้แต่ปางก่อน หรือได้ทำไว้ในชาตินี้ เราสามารถเบิกได้ทั้งนั้น มาแจกจ่ายอุทิศให้กับผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณได้ เหมือนเรามีเงินเก็บในธนาคาร เราก็ใช้บัตร ATM กดเบิกเงินออกมาใช้จ่าย แต่การเบิกบุญนั้นที่สำคัญ ที่สำคัญลืมไม่ได้เลย คือต้องอาศัยอำนาจของพระรัตนตรัยขึ้นนำมาก่อนเสมอ คือให้ตั้งจิตคิดอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้า ด้วยอำนาจแห่งพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญของข้าพเจ้าที่ทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน ถึงแก่ จะให้ใครก็คิดนึกให้เอาเอง การเบิกบุญแจกจ่ายนี้สามารถให้ได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อนึกขึ้นได้ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน ผลที่เกิดขึ้นจากการโอนบุญ เบิกบุญ 1. ทำให้เทวดาที่ได้รับบุญแล้ว ท่านจะมีอิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้น สามารถช่วยเหลือผู้ส่งบุญให้ได้รับความสำเร็จ เทวดาที่รักษาเคหสถานบ้านช่องบางหลัง ก็แสดงอิทธิฤทธิ์แทนเจ้าของบ้าน เปิดปิดทีวี วิทยุ และไฟฟ้าในบ้านได้เอง ทำให้พวกโจรขโมยไม่กล้าเข้าไปยกเค้า เพราะเหมือนอยู่ในบ้าน ทั้งที่ความจริงไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย เทวดาสามารถป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้ ป้องกันภัยอันตรายจากพายุ ต้นไม้หักโค่นล้มทับบ้าน บ้านไหนถูกไฟไหม้ แสดงว่าเทวดาไม่รักษา เพราะเจ้าของบ้านมีบาปกรรม และไม่เคยส่งบุญให้กับเทวดาและเจ้ากรรมนายเวร 2. ทำให้เจ้ากรรมนายเวรหยุดการจองเวร แล้วกลับมาเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเรา 3. เป็นที่รักของเทวดา มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย ไปไหนมาไหน การเดินทางก็จะแคล้วคลาดจากภัยอันตราย 4. ธุรกิจการค้า หน้าที่การงานก็จะราบรื่น จะพบช่องทางการทำมาหากินที่แจ้งชัด ถ้าตกงานก็ได้งานทำ ถ้าเจ้านายเกลียดก็จะรักชอบขึ้น 5. ร้านอาหารร้านขายของจะมีแขกเข้าร้านมากกว่าเดิม และอย่าลืม ถ้ามีคนมาอุดหนุน ให้อธิษฐานบุญให้แก่เทวดาที่รักษาลูกค้าที่มาอุดหนุนทันที ต่อมาเทวดาก็จะดลใจให้ลูกค้ากลับมาหาเราอีกครั้ง 6. จะหลับก็ง่าย จะนอนก็สบาย ไม่ต้องใช้ยานอนหลับ ไม่ต้องสะดุ้งผวาตกใจ แม้ฝันก็จะเป็นฝันดี สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวน 7. ครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่น มีความสุข มีความเข้าอกเข้าใจกัน เพื่อนบ้านที่เขม่นชิงชัง เป็นเกาเหลาต่อกัน ก็จะหันมาเป็นมิตร รักใคร่ใยดี มีความเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกัน ในแต่ละวันขอให้ท่านขยันการโอน การเบิกบุญ ให้ถี่ๆ บ่อยๆ ท่านยิ่งให้ ท่านก็จะได้ผลอย่างคาดไม่ถึง ทั้งบุญก็ได้เพิ่มอย่างทวีคูณ อีกทั้งยังเป็นการเจริญเมตตาอยู่ในตัว ยิ่งถ้าท่านเป็นนักศีลนักบุญด้วยแล้ว ยิ่งจะเห็นผลได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวิธีการเบิกบุญที่เคยทำไว้ โอนออกไปดังนี้ รอบแรกให้กล่าวว่า ข้าขออำนาจพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลบุญที่ข้าเคยทำไว้ ให้ถึงแก่เปรต ผี ปีศาจ เทวดา มาร พรหม ยักษ์ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาค ครุฑ อสูร กินนรา เงือก ที่เป็นญาติข้าจงเป็นสุขจากบุญที่ข้าให้นี้เถิด รอบต่อไป โอนให้ทุกกลุ่มเหมือนกัน แต่เปลี่ยนคำลงท้ายว่า ที่เป็นนายเวรข้ารับบุญแล้ว จงเป็นสุขเถิด ข้าขออภัยในความผิดที่เคยทำกับพวกท่านไว้ เรามาสร้างบุญร่วมกัน มามีความสุขไปด้วยกันเถิด การเบิกบุญนี้คิดได้ทุกที่ทุกเวลาทุกนาที แม้ทำอะไรอยู่ก็ตาม วันละหลายๆ ครั้ง มากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ